สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรมด้านบนเวทีค่ะ
อ่ะ
อยู่กันที่ Amazing Muay Thai Experience ลพบุรีค่ะ
แน่นอนครับวันนี้เรามีรางวัลที่จะประกาศสามรางวัลอย่างที่เราเรียนไปคือการแชะแชร์โชว์นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งคุณจะต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะคะกิจกรรมการร่วมสนุกเล่าให้ฟังก่อนว่าเราให้ทุกท่านเนี่ยร่วมสนุกโดยการถ่ายภาพนะคะ
ครับ ครับ
บริเวณในงานของเราจะถ่ายเซลฟี่คุณเองหรือจะถ่ายบรรยากาศในงานก็ได้โพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะใส่
ครับ ครับ ฮะ
แฮชแท็ก Amazing Muay Thai Experience ค่ะ แฮชแท็กฉลาดลพบุรีและ
ครับ
แฮชแท็กลพบุรีนะคะ ใครได้รับการกดไลค์สามลำดับแรกสูงที่สุด จะได้รับรางวัลไปนั่นเอง
และตอนนี้ผู้โชคดีมาอยู่ที่มือเราแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตประกาศรางวัลเลยนะคะ ต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะคะ ท่านแรกค่ะที่ได้รับรางวัลเป็นเก้าอี้สนาม Limited Edition จากงานของเราค่ะ ยินดีด้วยกับคุณกิตติชัย ตันวัฒนะค่ะ
คุณกิติชัยอยู่ไหมครับ อ๋อนี่ไง
ยกมือเลยอ่า
มาอยู่กับเราสามวันเลยนะคนเนี้ย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ๋อ
เรียนเชิญได้เลยนะคะ ขึ้นรับรางวัลเก้าอี้สนาม Limited Edition นะคะ ขอบคุณของรางวัลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับเก้าอี้สนามที่สวยๆครับช่วงนี้สายแคมป์นะหมดหน้าฝนแล้วจะเป็นหน้าหนาว
อ่า ใช่แล้วนะคะ
ไปตั้งแคมปิ้งกันนะเก้าอี้สนามสวยๆครับ
ชิวๆอย่างนี้นะคะ
สวัสดีครับ
นี่เชิญตรงกลางเลยค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะลำดับถัดไปนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ยินดีด้วยครับ ผลต่อไปครับรางวัลเก้าอี้สนามตัวที่สองได้แก่
ยินดีด้วยค่ะกับคุณ
คุณ
สิริมัชชะค่ะ หรือคุณวิภาวดี
วิภาวดี
อยู่ไหมคะ ยกมือเลย
อ๋อ
อ๋อเป็นแฟนมารับแทนนะคะ
โอ้โหครับ แฟนหรือลูกชายเขาครับ วิภาวดีครับเชิญครับยินดีด้วยนะคร
ยินดีด้วยนะคะ
ับ สวัสดีครับ
เชิญตรงกลางเล
โอ้โห
ย นี่เลยค่ะ
เชิญครับ
นี่หนึ่งสองสามเย่ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะ
และตัวสุดท้ายครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับรางวัลค่ะ แสดงความยินดีกับคุณ สุภชดาค่ะ
สุพัชดา
ทำลงยินดี อยู่ไหมคะ
สุพัชดาธรรมรงค์ยินดีครับ
อยู่ไหมคะ ยกมือแสดงตัวหน่อยค่ะ
ไม่อยู่ใช่ไหม
มีไหมเอ่ย
นับเลยดีกว่าไหม
นับหนึ่ง
คุณสิริพิภานับสอง
สุพัชดาทำรงยินดี นับ
นับ นับไหมนับนะ
นับ
สาม
สามถือว่าสละสิทธิ์นะคะบอกแล้วว่าต้องอยู่ในงานนะ
อ่ะงั้นพิธี ใช่อ่ะพิธีกรได้กันแล้วกัน
เรามี เรามีไม่ได้
ไม่ได้นะ
เราต้องแจกแขกค่ะ
อ่ะแจกต่อ
มีรายชื่อสำรองนะคะ ต้องอยู่ในงานนะคะ
อืม
ได้แก่คุณ
คุณ
สุไลลา
สุไลลา
นกศรีค่ะ
สุไลลานกสี
อยู่ไหมคะ
สุไลลานกสีนับอีกแล้วมั้งนับไหมครับ
คุณสุไลลานกศรีแสดงตัวค่ะ
อยู่ไหม
ยกมือเลยค่ะ
อยู่ไหมจ๊ะน่าจะไม่อยู่
โอ้ย ถ้าไม่ได้นี่เสียดายนะ บอกแล้วว่าต้องอยู่ในงานด้วยนะคะ
เออให้ครูดามไหมครูครูดามไม่พอครูดามต้องใช้เยอะ
คุณ คุณสุไลลานับหนึ่งค่ะ คุณสุไลลานับ
นับ สอง
สองค่ะ
และ
คุณสุไลลานับ
สาม
สามนะคะ
อ่าสำรองอีกคนหนึ่งนะ
รายชื่อสำรองนะคะ ต้องอยู่ในงานนะคะ แสดงความยินดีกับคุณ Move on ปูปูค่ะ
Move on ปูปูเหรอ
อยู่ไหมคะ
อยู่ไหม
ยกมือเลย
อยู่ไหมครับ
คุณที่ใช้ Facebook นะคะ ชื่อ Move on ปูปู
เหมือนไม่มีใครจะได้ไป
นับ
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
เอาละฮะเราแบบแฟร์ๆนะนับ
Move on ปูปูนับ อุ้ย
สอง
มีไหม
และ move on ปูปูนับนับมาแล้วอ๋อไม่ใช่เขาวิ่งเก็บของโอ้โห
นับสามค่ะ
นับสามนะฮะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ สองท่านนะคะ
สองท่านครับ
นี่ โอเค สวยงามค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอ่า
ขอบคุณค่ะ หนึ่ง สองสามเย
ขอบคุณครับ
้
เอาละถึงเวลาที่ท่านรอคอยมานานแล้วฮะวันนี้
ใช่แล้วค่ะ เรียกว่าเป็นเจ้าของบทเพลงนะคะเพราะๆมากๆเลย
เวลาดีมาก อืม
ไหนใครวันนี้จะมาชมดาวหางฮันเล่ไปด้วยกันขอเสียงหน่อยแล้ว
อ่ะเสียงดังขนาดนี้พบเขาเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ เสียงดังๆต้อนรับ
เฟอ่าผมว่าเสียงดังไม่พอ
อ่า
ด้านซ้ายให้ขยับมาด้านในเราได้นะแล้วมาฝั่ง
อ๋อบางท่านโดนฝนอยู่ใช่ไหมคะ ก็เถิบก็เถิบมาแบบใกล้ๆชิดได้ด้านหน้าเวทีได้นะจ๊ะ
เออฝั่งนี้ได้นะ ได้เลยนะ ใช่
กระเถิบเข้ามาได้เลยค่ะ